มีคน บอกให้ทราบว่า แนวทางการเรียกพยานขึ้นเบิกความ ที่อัยการวางไว้เนี่ย ก็คือจะเรียกเบิกความ ตามไทม์ไลน์เหมือนเป็นการย้อน วันเกิดเหตุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนจบ ถ้าเป็นแบบนั้น ก็คงจะเป็นจริงเพราะว่ามีคนบอกอีกเหมือนกันว่าตามบัญชีที่ ริสเอาไว้เนี่ยวันพรุ่งนี้ ปากที่จะต้องขึ้นเบิก ก็คือ เอ่อปากของพระเพราะหลังจากที่ ถ้าไทม์ไลน์นี่นะคะกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะแล้วก็มีการแจ้งว่าเด็กหายแล้วถัดไปก็คือ จำเลยที่หนึ่ง ไปวัดภูผาแอก ไปรับพระ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะเป็นปากคำของพระ ที่จำเลยไปรับที่จะขึ้นเบิกความ ทีนี้จับจากที่ชัยพลเองพูดว่าพรุ่งนี้จะเบิกสามปากท่านนับดูก็น่าจะเป็นปากท่านเจ้าอาวาสเพราะว่าที่จำเลยไปที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยก็จะเจอกับท่านเจ้าอาวาส และก็เจอกับแน่นอนพระที่ตัวเองต้องไปรับและจะพาไปส่ง เอ่อก็คือครูบาสุรัตน์ท่านเจ้าอาวาสคือครูพระบุญมา พระอธิการบุญมาแล้วก็คนที่สองที่จะพาอุ้มพาไปส่งคือครูบาสุรัตน์ เสร็จแล้วที่วัดเนี่ยเขายังเจออีกคนนึงซึ่งน่าจะได้มีการพูดคุยกันด้วยเพราะว่า คนนี้ ได้เข้าเครื่องจับเท็จด้วยเหมือนกันก็คือแม่ครัวน่าจะชื่อนางดอนมั้งคะแม่ครัว พระบุญมาปากพระบุญมาน่าจะต้องมีการซักค้านหนักหน่วงหน่อยเพราะว่าพระบุญมาเนี่ย เป็นคน คือได้เคยให้การไว้ว่า เมื่อจำเลยไปถึงวัดเนี่ยจำเลยได้บอกว่า เกือบจะมาไม่ได้แล้วเพราะว่าหลานหาย เดี๋ยวไปส่งพระแล้วต้องรีบกลับมา หาหลาน ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วจำเลย รู้ได้ยังไงตอนนั้นใครเป็นคนบอกจำเลยว่าหลานหายตัวจำเลยก็บอกว่า ก็รู้สิเพราะว่าตอนคนพี่มา บอกเนี่ย ตัวเองอาบน้ำอยู่ก็เลยรู้ แต่ทีนี้มันจะไปขัดกับปากคำที่หลาน กับพยานคู่ของหลานก็คือแพรดำได้บอกว่าเมื่อตอนที่ไปบอก ให้ป้าโทรช่วยโทรหาแม่หน่อยเนี่ย ตอนนั้น ไม่มีรถของจำเลยแล้วไม่ได้เจอจำเลยรถของจำเลยไม่อยู่ตรงนั้นแล้วแสดงว่าจำเลยไปรับพระแล้วมันก็จะทำให้เห็นว่า จำเลยให้การตรงนี้ ไม่ตรงกับความจริง ซึ่ง ในความจริงเนี่ยพอจำเลยรู้ว่าตรงนี้มีคนให้การขัดว่าไม่ใช่จำเลยก็เปลี่ยนอีกเปลี่ยนไปว่ารู้เพราะเมียโทรไปบอก พอว่ารู้เพราะเมียโทรบอกก็มีคนค้านอีกว่าอ้าว บ้านยูมีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วโทรศัพท์อยู่ที่บ้านอยู่จะเอาโทรศัพท์ตรงไหนรับ จำเลยเลยเปลี่ยนมาเป็นครั้งที่สามทีนี้ มาพูดในเรื่องที่ตรงกับคนอื่นคือ ตัวเองไม่ได้รู้ก่อนไปวัดนะ ตัวเองมารู้ตอนที่ไปรับพระแล้วแล้วมาถึงบ้านป้าถอน เมียถึงได้เดินมาบอกว่าหลานหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวเองจะไปบอกพระแบบนั้น แต่ตรงนี้ มันจะไป มันจะมีตัวกักกันว่า พระบอกว่าจำเลยรู้ว่าหลานหายก่อนมาถึงวัด แล้วมีพยานเห็นจำเลยไปลับๆล่อๆอยู่ในสวนยางก่อนที่จะ ออกไปวัด เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า จำเลยรู้ว่าเด็กหายไปโดยไม่มีใครบอกเพราะว่าจำเลยเป็นคนพาเด็กไปเองหรือเปล่า จุดสำคัญมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไงที่ทนายจำเลยจะต้องซักค้านหนักหน่อย แล้วจุดที่ทนายจำเลยพยายามจะซักค้านน่าจะเป็นจุดที่ ตัวจำเลยเองเคยพูดว่าพระหลงหลงลืมลืมแล้ว แล้วก็อาศัยที่ว่า ตัวนางดอนเองแม่ครัวเนี่ยก็เคยพูดว่าพระมีอาการหลงลืม คิดว่าจุดนี้ทนายจำเลยจะต้องใช้ซักค้านเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่า พระอาจจะจำวันผิดพระอาจจะหลงหลงลืมลืม คนที่ให้การผิดหลงคือพระไม่ใช่จำเลย แต่ทีนี้ เราต้องมาคิดดูกันว่า ถ้าพระมีอาการหลงลืมจริง พระอาจจะให้การผิดหลง ทำไมอัยการถึงกล้าเอาขึ้นเพราะอะไรอัยการถึงกล้าเอาพยานที่อาจจะถูก ซักค้านไส้แตกอาจจะถูกตีตกได้เพราะความผิดหลงเราต้องยอมรับว่าตัวพระครูบาเองเนี่ย ก็มีหลายครั้งที่ไปออกเอ่อทีวี ก็พูด ตอนแรกพูดอย่างหนึ่งตอนหลังพูดไปอีกอย่างเหมือน เหมือนลืมไปว่าพูดอะไรไปอะไรแบบนี้คือตัวท่านก็พอมีอาการ ทำไมอัยการถึงเอาพยานที่ ดูเหมือนสุ่มเสี่ยงกับการจะโดนซักค้าน ด้วยอาการผิดหลงง่ายๆเนี่ย มาขึ้น อัยการมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า ถ้าทนายจำเลยจะบอกว่า พระมีอาการผิดหลง และไม่มีใครได้ยินมีแต่พระได้ยินคนเดียว สมมุตินะคะ สมมุติว่าถ้ามีพระอีกรูปหรือมีคนอื่นได้ยินขึ้นมาล่ะ แล้วมาเป็นพยานคู่อย่างแพรดำ คู่กับสดิ้งล่ะ นี่อาจจะเป็นหมัดเด็ดของอัยการหรือเปล่าที่จับพยานคู่มา เพื่อจะตีแสกหน้าทนายจำเลย และถ้าเป็นอย่างที่คิดว่ามีพยานคู่ มาขีดเส้นใต้คำให้การของพระแล้วก็ ดิฉันว่างานนี้ค่อนข้างจะเจ็บหนักค่ะ หนึ่ง เจ็บหนัก ในแง่ของรู้ก่อนได้ยังไง ถึงไปพูดได้ สอง เจ็บหนักในแง่ของ ทำไมคุณให้การแต่ละครั้งไม่ตรงกัน ทำไมคุณพูดกลับไปกลับมา อันนี้เป็นสองจุดเจ็บหนัก ที่ถ้ามีพยานคู่ขึ้นมากับพระบุญมาแล้วก็ งานนี้โดนตีหน้าแงแน่นอนค่ะ